ทำไมอากาศเย็นๆต้องปัสสาวะบ่อยทุกที เรื่องนี้มีคำอธิบาย ทำไมอากาศเย็นถึงต้องปัสสาวะบ่อย หลายคนนั้นมีอาการแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นกลไกตามธรรมชาติของร่างกายของเรานั่นเอง ในเวลาที่อากาศหนาวๆเย็นๆหรือช่วงฝนตกทีไรนั้น หลายคนก็มักจะปวดปัสสาวะบ่อยๆ ขนาดไม่ค่อยได้ดื่มน้ำมากมาย ก็ยังลุกเข้าห้องน้ำวันละหลายรอบ คำตอบของการปวดปัสสาวะบ่อยเวลาอยู่ในสภาพอากาศหนาวๆก็เพราะโดยปกติแล้วร่างกายของเรานั้นจะขับของเสียอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะออกมาทางเหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ และทางผิวหนัง แต่เมื่อเราอยู่ในที่ที่มีอากาศเย็น ร่างกายเราก็แทบไม่ได้ขับเหงื่อออกมาเลย นั่นก็เลยทำให้ร่างกายต้องขับของเสียออกทางปัสสาวะเป็นทางหลักแทน เราจึงรู้สึกปวดปัสสาวะบ่อยขึ้นในสภาพอากาศเย็นๆ นอกจากนี้อากาศหนาวๆนั้นยังทำให้หลอดเลือดที่ผิวหนังของเราหดตัวลง เมื่อหลอดเลือดหดตัว ความดันโลหิตของเราก็จะสูงขึ้น ทีนี้เมื่อเลือดไปเลี้ยงที่ไตมากขึ้น ไตจึงต้องทำหน้าที่รักษาความสมดุลของน้ำในร่างกาย ด้วยการขับของเหลวส่วนเกินออกมาทางกระเพาะปัสสาวะ เราจึงรู้สึกปวดปัสสาวะบ่อยขึ้น นี่เป็นกลไกตามธรรมชาติของร่างกายที่เรียกกันว่าโคนไดยูซิสนั่นเอง ส่วนที่ว่าหากนั่งทำงานในห้องแอร์เย็นๆ หรือดื่มเครื่องดื่มเช่นชากาแฟแอลกอฮอล์ แล้วปวดปัสสาวะบ่อยมากๆ เช่นชั่วโมงละ 1-2 ครั้ง ส่วนหนึ่งอาจมาจากสาเหตุข้างต้น หรือนั่นอาจเป็นกลุ่มของอาการโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินก็เป็นได้ ต้องลองสังเกตตัวเองดูหน่อยว่า ถ้าไม่ได้อยู่ในที่เย็นๆ แล้วมีอาการแบบนี้หรือไม่ หรือถ้ามีอาการปวดปัสสาวะบ่อยร่วมกับอาการอื่นๆ เช่น ปัสสาวะแสบขัด ปวดท้องน้อย การนี้อาจจะเป็นสัญญาณของโรคอื่นๆ ซึ่งต้องให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยต่อไปจะดีที่สุด ขอบคุณข้อมูลจากคลินิกแพทย์วีรพันธ์ โรคสมองและระบบประสาท